HUAWEI Watch GT 6 Series ผสานดีไซน์หรูเหนือระดับเข้ากับความแข็งแกร่งขั้นสุด HUAWEI Watch GT 6 Series smartwatch รุ่นใหม่ภายใต้แนวคิด Shaped by the Wind ที่ถ่ายทอดจิตวิญญาณของการก้าวข้ามขีดจำกัด และสะท้อนแนวคิดหลักของแบรนด์ Fashion Forward ซึ่ง Huawei มุ่งมั่นขับเคลื่อนนวัตกรรมภายใต้ 3 เสาหลักสำคัญได้แก่ Design Forward Health Forward และ Sport Forward เพื่อยกระดับประสบการณ์ของผู้ใช้ทั้งในด้านแฟชั่น สุขภาพ และการออกกำลังกายอย่างแท้จริง HUAWEI Watch GT 6 Series ได้สร้างความสมดุลระหว่างการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม Holistic Wellbeing กับประสบการณ์การออกกำลังกายระดับมืออาชีพ Pro Level Workout Experience ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยตีความทัศนคติใหม่ ต่อแฟชั่น และประสิทธิภาพผ่านปรัชญา Shaped by the Wind ซึ่ง GT Series ได้แสดงออกถึงความเป็นแฟชั่นที่โดดเด่น ผ่านสุนทรียศาสตร์ที่บุกเบิก และไม่หยุดยั้งที่จะกำหนดนิยามใหม่ของมาตรฐานเทคโนโลยีอุปกรณ์สวมใส่อัจฉริยะ ดีไซน์ที่เหนือขีดจำกัด สุนทรียศาสตร์ เรขาคณิตอันไร้ขอบเขต HUAWEI Watch GT 6 Series ถ่ายทอดสุนทรียะของ ความไร้ขอบเขต ผ่านเส้นสายเรขาคณิตที่สง่างามตัวเรือนออกแบบในลักษณะ Boundless Geometric Aesthetic พร้อมขอบหน้าปัดยกสูงแบบใหม่ ที่เคลื่อนตำแหน่งตัวเลขไว้ด้านข้างเพื่อเพิ่มอัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่อง Screen to Body Ratio ให้กว้างเต็มตาและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นตัวเครื่องแบบ Stack Design ช่วยให้สวมใส่ได้บางเบา และกระชับข้อมือทั้งยังสะท้อนสุนทรียะระหว่างเทคโนโลยี และศิลปะได้อย่างลงตัว HUAWEI Watch GT 6 Pro ผสานสไตล์และความแข็งแกร่ง HUAWEI Watch GT 6 Pro รุ่น 41mm คือคำกล่าวที่ชัดเจนถึงความซับซ้อน และทนทานตัวเรือนประกอบด้วยวัสดุระดับพรีเมียม หน้าจอ Sapphire Glass ที่ทนทานต่อรอยขีดข่วนตัวเรือนไทเทเนียมเกรดการบิน Aviation Grade Titanium Alloy และฝาหลังเซรามิกนาโนคริสตัล Nanocrystal Ceramics ที่ให้สัมผัสเรียบเนียนมี 3 ตัวเลือกสีให้เลือก สีน้ำตาล สายถักทอคอมโพสิต สีเงิน สายไทเทเนียม และสีดำ สายยางฟลูออโรอีลาสโตเมอร์